ศิลปะคือสิ่งที่ศิลปินมองเห็น เช่นเดียวกับโอกาสที่ไม่ได้เห็นเหมือนกันทุกคน ผู้คนอาจมองเห็นเพียงเส้นด้าย แต่เราเห็นธุรกิจคุณเป็นส่วนหนึ่งของแฟชั่นระดับโลก คนทั่วไปเห็นแค่อะไหล่รถยนต์ แต่เรากลับมองเห็นช่องทางในการส่งออกสู่ตลาดสากล บางคนเห็นเพียงแค่ปลา แต่เรากลับเห็นแหล่งอาหารของผู้คนทั่วโลก แล้วใครจะคิดว่างานชิ้นเล็กๆ จากแรงบันดาลใจ จะกลายเป็นเฟอร์นิเจอร์ระดับ World Class สิ่งที่เรามองเห็นคือโอกาสที่คนไทยจะก้าวไปสู่ความสำเร็จ เพราะเราคือตลาดกลางการค้าแห่งภูมิภาคอาเซียน บนทำเลทองกว่า 300,000 ตารางเมตร ที่จะต่อยอดธุรกิจของคุณ ความตั้งใจของเราสู่ความภูมิใจของคนไทย ตลาดต่อยอด AEC Trade Center.